ผมว่าจะเล่นเอมด้วยเกม Stick Man ครับก็จะมาเล่น นี่ครับ โอ้ยเดี๋ยวลืมอธิบาย อันสีฟ้านะมันต้องปลดล็อกด้วย100เพชรแต่ตอนนั้นผมเติมไปให้ดูนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องปลดล็อกเนาะ อันนี้ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอบ้างเลยนะเพราะวันอัปเดตวันที่22ใช่วันอัปเดตวันที่22วันที่22มันเป็นวันที่ผมหยุดครับก็คือวัน เมื่อวานนี่แหละเพราะเป็นวันที่ผมต้องสอบ วันนี้แต่ว่าหยุดเมื่อวานนักดาบเป็นตัวที่ดีที่สุดครับ Only Legend Can Do โหดสุด เหมียววิ่งเลยเหมียววิ่งเลย ตอนแรกผมกดซื้อไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเริ่มอัดคลิปไปก็ช่าง ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดครับไม่ได้อยาก ผมไม่ได้แปลว่าผมไม่อยากจะพูดนะแต่ว่ามันพูดเยอะแล้วมันจะไอนะครับมันไม่อยากให้มีเสียงไอในคลิป ก็เลยจะรีบพูดนะครับ ผมมีสูตรนะครับก็คือเราก็ยืนตีแบบนี้ เขาก็จะเดินมาแล้วก็กลับไปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึง เป็นได้แค่บางตัวนะครับ ไม่ใช่ทุกตัวที่จะทำได้ก็เราก็ยืนแบบนี้ฆ่าเขาไปเรื่อยๆครับ ไอ้รูปดาบก็ ผมก็จะใช้แบบแค่นักดาบเนาะเพราะนักดาบเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมครับ ดูจากที่ผมใช้หลายๆคลิปแล้วก็กดแล้วเลือดบ้านมันแบบปรึ๊ดให้ดู เลือดบ้านแบบหายไปเลยนะ แต่มันก็ตีช้าไปนะครับแล้วก็บุกไปเลยดีกว่า พวกนี้มัน Sigma Skibidi Toilet ที่ชิว เอ้ยโหดจัด ก็ไปวนเวียนนะครับเขาไม่บุกก็ไปวนเวียนนะ เป็นผีสางลางไม้มาเตะ เฮ้ยเขามีธนูแล้วเวรละ อยู่ยากแล้วเริ่มอยู่ยากแล้วเขามีธนู ธนูสองตัว มาดิ โอเคฆ่าได้ตัวหนึ่ง เจ้ากำหม่อมอุ้ยไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อยมาดิไม่ได้กลัว มากองทัพบุกไปแล้ว ซูลูซูลู ลูฆ่ามันฆ่ามันซูลูฆ่ามันซูลูเผ่า ชนชั้นไอ้เผ่าพันธุ์ดิเผ่าพันธุ์ซูลู พักบ้านบ้าน ดูเลือดบ้านดูเลือดบ้านนี่ขนาดไม่กี่ตัวนะครับ โหดจัดไงซิกบ้าจัด Skibidi Toilet โอ้ยมีแค่พ่อมดเองเหรอ ฆ่าบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนเผ่าซูลูเดี๋ยวชนเผ่าซูลู โอ้โหแพ้เหรอเนี่ย โอ้ยปักพึ่งไว้ตั้งเยอะสุดท้ายก็แพ้ เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งที่มันแปลกประหลาดกับเพื่อนเห็นไหมเห็นไอ้ตัวนั้นไหมเฮ้ยมันตีไวกว่าผิดปกติครับ ไอ้ตัวนั้นมันตีไวผิดปกตินะครับ บุกวานเราต้องใช้ hack นะ hack กลับ hack มา hack กลับ ต้องใช้ชนเผ่าให้เป็นประโยชน์ ชนเผ่า ซูลู ซูลู อุ้ยไม่ไม่ไม่ชนเผ่าซูลูไม่ หยุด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  ชนเผ่าซูลู ไม่ได้เลย อุ้ยเราแพ้ ชนเผ่าซูลู กลับบ้านก่อนเลยชนเผ่าซูลู Oh no เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งที่มันแปลกประหลาดกับเพื่อนนะเมื่อกี้มันตีไวมาก ไม่นะเราแพ้ชนเผ่าซูลู มันมีตัวหนึ่งที่มันแปลกประหลาดกับเพื่อนนะครับ sorry แต่ก็ชักแพ้ยังไงก็แพ้ แพ้อีกแล้ว คุยอันนี้น่าเล่นมากครับไอพวกที่มัน quest เยอะๆนี่ผมชอบมากเลยเนาะ มันท้าทายมันดีมาก คือผมชอบเพราะมันท้าทายนะครับ ไอพวก quest เยอะๆที่มันขึ้นแบบนั้นมันจะแบบท้าทายแบบมันจะเป็นแบบความท้าทายเยอะมากเลย Good luck bro อุ้ยเราร่วมมือกับ ชนเผ่าไฟนะครับโอ้โหอันนี้โคตรดี อันนี้ก็ยิงรัวมากเลยว้าว bro น่า ดูผมสแปมดูผมสแปมสักพักโดนแบนเพราะสแปม น่า bro โอ้เสียดายเสกนานไปหน่อยเวลาเสก สิ่งที่ผมชอบบีไลท์ โคตรชอบนะครับ ตานี้ก็น่าจะนานแล้ว โอ้แต่ว่าฝั่งเขามีสปาร์ตันครับสปาร์ตันปีศาจ แต่ฝั่งเขาอ่ะมันจะลุกง่ายนะไอ้ที่มันเป็นตัวที่มัน ไม่ใช่ซอมบี้มันจะลุกง่ายนะมันจะแข็งแกร่ง แกมันจะแค่แกล้ง bro มันจะแค่แกล้ง เอาอะไรดีสปาร์ตันเลย พวกนักธนูนะ ใช้ตัวไฟสักตัวหนึ่ง โอ้เขามีธนูนะ ถ้าเกิดจะใช้ยักษ์ก็ต้องยักษ์ดำหน้านะโอ้โหมีตัวนี้มาให้อีก พอหมดนะครับ Thank you so much bro แต่ผมควบคุมเป็นยักษ์โคตรจัด ซิกบ้าจากสกิบิดี้ด้วย ไปบุกเลย ยักษ์มันตีไวนะครับตัวนี้ โอเค อยู่ดีๆถ้าเกิดผมหยุดพูดแบบกระทันหันแสดงว่าผมจะไอนะ ไม่ก็น่าจะไอเลย ทามดูว่าอีเวตากูเลิฟ เวทดูทามดูว่าไอ ไม่รู้นะว่าชนเผ่าเขาจะออกมากี่ล้านคนแล้ว เฮ้ยอ้าวเรียบร้อยติดไฟ เรียบร้อยลืมเลยนะครับว่าเขาจะติดไฟเนาะฮ่าฮ่าฮ่าหมูฮ่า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 อุ้ยฝั่งเรามีตัวใหญ่หนึ่งตัวตัวเล็กหนึ่งตัวนะครับยักษ์ หมูฮ่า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  คือถ้าเกิดแบบ ผมตีมันจะเป็นไฟนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาตีมันไม่เป็นไฟข้อเสีย กระทืบเท้าไปเลยติดไฟไปซะ He have สักเล็กก็เป็นกูดลักอะไร สักกระเดวกูดลักอะ เดี๋ยวผมว่าเริ่มแปลกๆแล้ว เดี๋ยว คุยเลือดยักษ์เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โด โอ้โด โหเราอาจจะแพ้นะครับตานี้แพ้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย โหดูเลือดดิ ตอนนี้ก็น่าจะทำได้แค่กระทืบเท้าเปลี่ยนเป็นสปาร์ตันด่วนเลย เดี๋ยว ผมออกมาจากยักษ์เฉยเลยตายแน่ยักษ์เรียบร้อย เป็นอะไรดีแทน โอ้โห เป็นนักธนูที่มันดีอย่างนี้ดิ ดักไปเลย มันติดพิษได้ไงอะติดไฟได้ไง โอ้โหแล้วผมแบบดูเลือดยักษ์อันนั้นคือผมยิงโดนมันนะครับผม โอ้โหเห็น หมาหมด หมาหมด เดี๋ยว ต้องใช้ดิเสกไว้ละ ไปก็ไม่ได้ละ ยักษ์โอ้ยเล่นยักษ์ดิแล้วก็กระทืบ มันติดไฟนะครับ ตะคดูมันยิงไว้บวกติดไฟแล้วผมก็มียักษ์อีกติดไฟอีก ฮ่าฮ่าฮ่าเกแพ้แล้ว หรอชื่อว้าว อี มัวฮ่าฮ่าฮ่า แกแพ้แน่ๆ แต่ก็เราห้ามชะล่าใจนะไม่งั้นอาจจะ อยู่ดีๆมันอาจจะเสกยักษ์1,000 ล้านตัวมาฆ่าผมก็ได้มันอาจจะเป็นไปได้ครับ 0.01 ล้านเปอร์เซ็นต์นะที่มันเป็นไปได้ ดูก็รู้ว่าตอนนี้เรา แบบได้เปรียบจากมากฮ่าเรื่องโอ้โหสปาร์ตันท่าตายโคตรโหด นักธนูไอ้นี่ผมยิงไงไอ้นักธนูยิงรัวที่ผมเล่นตอนนั้น ฮ่าฮ่า ข้ามันปังเรียบร้อยหันหลังแบบนี้ก็ตายสิครับมันจะ damage แรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นไม่ตายก็ไม่แปลก เอาจริงๆยักษ์ตัวเดียวตอนนี้มันก็สู้ได้แล้วแต่ว่าฉันมากับกองทัพของฉัน กระทืบเท้าไปเลยติดไฟติดไฟไปดิ ตัวนี้อาจจะตายแต่ก็ไม่เป็นไร มีตัวหนึ่ง <laughs> ทีมเรานี่มันดีจริงมีไฟบูฮาฮาฮา ตีตีตี แต่ถ้าเกิดไม่มีที่เสกไวสปาร์ตันก็ไม่น่าจะรอดนะ ฮ่าฮ่าตู้ จะรอดไหมครับ บ้านเขาจะรอดไหม ตู้ เรียบร้อยเบิดบ้านมัน ตูม เรียบร้อย ไปครับไปซุปก่อกัน มีอยู่720เพชร น่าจะเก็บเรียกว่าอะไรเก็บกับคอลเลกชัน skin แล้ว ส่งแล้ว น่าจะเก็บไอ้พวกแบบ skin ไอ้พวกนี้ให้ครบ แบบอาจจะเป็นแล้วนะแต่มันก็ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ ส่วนใหญ่ก็เหลือแค่ skin กระดูกนะครับ เพราะมันเป็น skin ใหม่ จะไม่ได้ว่าสายฟ้ากับกระดูกอันไหนมาก่อนนะครับแต่มันไม่มาพร้อมกันเนาะ กระดูกน่าจะมาทีหลังมั้ง แต่ไม่กระดูกมาก่อน เหลือพึ่งมา แต่ skin กระดูกผมเหลือเยอะมากเลยสปาร์ตันก็เหลือไอ้นี่ก็เหลืออันนี้ก็เหลือ แต่ไฟเหรอ ยักษ์ผมยังไม่มีสอง skin ที่แพงที่สุดเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นหรอกนะเอาจริงๆมันดีอันนี้มันดีมากเลยถ้าเกิดผมเป็นคนบังคับ ไอ้พวก skin สายฟ้าไม่ต้องไปใช้นะ คือเราอะตีเป็นสายฟ้าแต่บอททีมเรามันไม่ได้ตีเป็นสายฟ้านะเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ซื้อ ก็จะมาบอกนะว่าคุณควรซื้อ skin อะไร ไม่ได้บอกเลยกัน คือเริ่มจาก skin แรกเลยครับ คือเดี๋ยวมันเป็นนักขุดนักดาบนะครับ มันก็เหมือนกันหมดนะครับ ถอกก็ปกติมันจะได้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือมันจะแบบ มันจะน่าจะเสกได้ไวขึ้นแล้วครับ แล้วก็ ราคาถูก ขึ้น น้ำแข็งก็ทำให้ slow นะครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเสกออกมาแล้วเราไม่ได้เป็นคนบังคับมันก็ slow นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนบังคับตัวนั้นนะครับ คือเหมือนนะเขาดูใช่ไหม คือทีมเราอ่ะมันเป็น bot ใช่ไหม มันเป็น bot ทุกตัวอยู่แล้วแหละ คือถ้าเกิดยิงแล้วมันจะติด slow นะครับ แต่มัน slow นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเราบังคับแล้วยิงเองมันจะแข็ง2 วิไม่ก็1 วินะครับ อันนี้ก็คือมันจะตีไวขึ้น แล้วก็สปาร์ตันนะครับก็คือแบบ คือถ้าเกิดมันโดนแบบโดนผลักลงไปอ่ะ มันก็จะ ไม่โดนผลักลงไปนะครับ skin ไฟก็เหมือนเมื่อกี้เลยติดไฟ แต่ถ้าเกิด bot ทีมเราไอ้นี่อันนี้ก็คือตายแล้วเป็นไฟนะครับ อันนี้ก็คือเวลาตีเป็นสายฟ้า แต่ถ้าเกิด bot ตีไม่เป็นสายฟ้า skin นี้ผมรู้สึกว่าไม่เท่เลย skin ละ skin อะไร skin สายฟ้า อันนี้ก็คือยูเลือดแบบพาย อันนี้ดีสุด สำหรับผม เพราะว่าทีมเราตีมันก็เป็นไอ้นี่เหมือนกันนะ ก็เพื่อนๆไปวันนี้ไปก่อนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องวีนะคะโอเคบ๊ายบาย goodbye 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 ฮาร์จีฮาร์จี goodbye goodbye ตุกตากตา。